มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับของอิสราเอลเขาก็ไม่ได้ โดดเดี่ยวนะครับเขามี back ที่ใหญ่มากๆก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองที่เห็นนี่คือตั้งแต่มีการประกาศสงครามกับการฮามาสใหม่ๆเลยเขาส่งมา2ลำเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ USS Gerald R. Ford แล้วก็ USS Dwight D. Eisenhower เป็นเรือที่ตั้งชื่อตามอดีตผู้นำของเขานะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเนี่ยส่งมาเลย2ลำนะที่เห็นเลยมีเครื่องบิน บรรทุกอยู่บนเรือ70กว่าลำเลยนะฮะเรียกว่าพร้อมจะเรียกว่าปกป้องนะครับอิสราเอลอย่างเต็มที่นะแล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มาอีกลำคราวนี้เป็นเรือดำน้ำนะครับ เรียกว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นะครับ Ohio Class Submarine ของสหรัฐเนี่ยมีด้วยกัน4ลำเขายังไม่ระบุว่าเป็นลำไหนแต่ส่งมาแล้วแน่นอน ซึ่งพอได้ยินคำว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหนี่มันสงครามโลกครั้งที่3มาแน่ๆนะครับเพราะมีคำว่านิวเคลียร์อยู่แต่นี่ต้องชี้แจงก่อนนะครับหลายสื่อนี่คือสับสนนะอาวุธที่เขาใช้เนี่ยเป็นแค่ missile โทมาฮอคนะฮะไม่ใช่ติดหัวอาวุธนิวเคลียร์นะครับที่เขานิวเคลียร์นี้คือใช้เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนนะครับของเรือดำน้ำ ก็คือเรือดำน้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นมาเหนือหน้าน้ำเพื่อเติมพลังงานคือสามารถอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นปีเลยนะครับนี่คือความสามารถของเขานะ ส่วน missile โทมาฮอคที่ติดอยู่ที่ลำเรือดำน้ำเนี่ยมี150 154นะ จรวด เลยทีเดียวนะครับคือเรียกว่าการทำลายล้างเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และนอกจากนี้เรื่องของอาวุธแล้วยังมีเรื่องของงบประมาณด้วยคืออิสราเอลเนี่ยได้รับงบประมาณจากสหรัฐเนี่ยเรื่องความมั่นคงนะปีหนึ่ง 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วหลังจากที่โจไบเดนกลับไปนะหลังจากเยือนอิสราเอลแล้วกลับไปอเมริกาเนี่ยเตรียมจะผลักดันอีกนะครับงบประมาณอีก 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้ ทางอิสราเอลใช้ในการต่อสู้กับทางฮามาสอย่างเต็มที่เลยครับอย่างข่าวปลอมเมื่อสัปดาห์ก่อนๆที่เราพูดได้ว่ามีอาวุธของสหรัฐเนี่ยกลุ่มตกอยู่ในมือของฮามาสแล้วใช้โจมตีอิสราเอลซึ่งอันนั้นเป็นข่าวปลอม 100% นะครับก็คือตรวจสอบแล้วเป็นอาวุธสมัยโซเวียตอาวุธของจีนอะไรพวกนี้นะฮะแต่ถามว่าอาวุธอะไรที่ใช้ในการโจมตีกาซาก็มีทั้งอาวุธของอิสราเอลเองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาวุธของ สหรัฐอเมริกาอีกเช่นเดียวกันคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนด้านความมั่นคงกับทางอิสราเอลอย่างเต็มที่ นำไปสู่คำถามว่าเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ที่สหรัฐจะส่งกองทัพ ลงพื้นที่ในสมรภูมินี้โดยตรงนะครับก็เป็นที่มาของข่าว ซีรีส์ชุดใหญ่เลยนะนี่ครับ บอก breaking news เลยนะฮะบอกว่าตอนนี้มีภาพหลุดออกมาว่าเป็นกองกำลังสหรัฐเนี่ย หลายพันนายเลยนะครับกำลังเตรียมตัวเดินทางไปอิสราเอลครับภาพที่เห็นนี่คือนะ ทหารสหรัฐแล้วก็เครื่องบินข้างหลังก็คือ US Air Force นั่นเองนะครับเอาไว้ขนกองทัพสหรัฐนี่เขาบอกเตรียมตัวเดินทางนะ มาอีกข่าวหนึ่งอันนี้นะไปถึงแล้วนะ happening now เนี่ย นาวิกโยธินสหรัฐหลายพันนายนะครับถึงอิสราเอลแล้วนะครับแล้วก็มี HIGHLIGHT ด้วย WW3 High Alert เนี่ยสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย เรียกว่าต้องระวังมากที่สุดแล้วนะใกล้เข้ามาแล้วนะ ส่วนภาพต่อมานี่ เป็นภาพ ทหารในชุดลายพรางกำลังร่วมกันสวดมนต์นะครับมือซ้ายเนี่ย แตะคัมภีร์นะน่าจะเป็นไบเบิลมือขวาเนี่ยชูมือขึ้นเหนือศีรษะ สำหรับคนไทยเราเป็นชาวพุทธนะก็ไม่ค่อยเห็น อะไรขนาดนี้นะครับคือส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวมุสลิมชาวยิวนะแต่โหคริสเตียนนี่เขาเวลาเคร่งเขาก็เคร่งนะนี่คือในฐานทัพนะเขาบอกเนี่ยภาพนี้คือทหารอเมริกันร่วมกันสวดมนต์นะครับเพื่อเอาสวดอ้อนวอนให้กับประเทศของเขาและสวดอ้อนวอนให้อิสราเอลก่อนที่จะบุกด้วยนะ เรียกว่าสามภาพนี้คือเรียกว่า เป็นการบอกว่ามีการเตรียมตัวจะบุกแล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งเป็นคลิปมาออกมานะครับคือที่มาของสามภาพเนี่ยมันมาจากคลิปตัวนี้ครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่า เป็นคลิปอะไรนะเป็นภาพของผู้นำสหรัฐเขาบอกหลุดออกมาถ่ายไว้ได้นะ
Is my authority as president.
คลิปสั้นๆเท่านั้นเองนะ
Remember, you're not sending your sons and daughters to war. You're sending them to freedom.
เดี๋ยวขอตอนต้นอีกครั้ง
The Selective Service Act, as is my authority as president.
Selective Service Act นะฮะ
You're not sending your sons and daughters to war. You're sending them to freedom.
ประโยคที่ออกมาเนี่ยไม่กี่วินาทีเองนะครับที่จับได้คือ จงจำไว้ว่าเราไม่ได้ส่งลูกหลานของคุณไปสงครามแต่ส่งเขาไปสู่อิสรภาพและที่อีกคำหนึ่งที่ได้ยินคือ Selective Service Act นั่นเองเป็นกฎหมายนะครับเป็นการเกณฑ์ทหารในสหรัฐคือสหรัฐเนี่ยเขาไม่มีการเกณฑ์ทหารเขาใช้การรับสมัคร แต่เขามีระบบที่เรียกว่า Selective Service System ก็คือชายอเมริกันนะครับอายุตั้งแต่ 18 ถึง 25 ปี ต้องลงทะเบียนเป็นกำลังหนุนนะฮะเป็นกำลังสำรอง แต่ก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรจริงๆยกเว้นในกรณีที่เกิดสงครามใหญ่ๆเขาจะบังคับใช้กฎหมาย Selective Service Act นั่นเองก็คือเอาคนเหล่านี้มารบนะคือใช้ทั้งหมดเนี่ย มีครั้งแรกเนี่ยกฎหมายนี้ออกมาตอนสงครามโลกครั้งที่1ก็100กว่าปีที่แล้วและมีการบังคับใช้กฎหมายนี้แค่4ครั้งเท่านั้นก็คือสงครามโลกทั้ง2ครั้งสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามนะนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีการเอากำลังเสริมนะกำลังสำรองที่เป็นชายชาวรัฐอายุ 18-25 ปีเนี่ยไปรบนะคือพอลงทะเบียนแล้วถ้าเกิดเขาบังคับใช้ขึ้นมาเนี่ยคนที่ลงทะเบียนไว้เขาจะมาสุ่มแบบลอตเตอรี่ก็คือสุ่มมาเหมือนจะใบดำใบแดงบ้านเรา ใครนะได้โชคดีก็ได้ไป เข้ามาในกรมทหารแต่เขายังเอาไปรบเลยนะเขาต้องตรวจสอบก่อนว่าคุณสมบัติ เหมาะสมไหมที่จะเอาไปรบนะครับนี่คลิปออกมานี่คือบอกว่าไบเดนเตรียมจะบังคับใช้กฎหมายตัวนี้แล้ว Selective Service Act นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นที่มาของภาพเหล่านี้นะถ้าเกิดเชื่อมโยงกันระหว่างข่าวทั้งหมดนะแต่ต้องบอกเลยว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับบอกเป็น AI Imagine ก็คือเป็นการเรียกว่า สร้างขึ้นมาอีกทีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ภาพจริงนะครับ โดยนะกลุ่มที่เรียกว่าเนี่ยฮะ Post Millennia เป็นเว็บข่าวของแคนาดาแต่เป็นแนวคิดที่เป็นค่อนข้าง อนุรักษ์นิยมนะก็เป็นต่อต้านเดโมแครตอยู่แล้วแต่อยู่แคนาดาแล้วมีประวัติเผยแพร่ข่าวปลอมบ่อยครั้งด้วยนะในช่วงโควิดก็ ปล่อยเผยแพร่ข่าวปลอมบ่อยอันนี้เขาจงใจสร้างคลิปนี้ขึ้นมาซึ่งต้องบอกเลยว่านะฮะ เป็น เผยแพร่มาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับเขาสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเนี่ยจำลองว่าถ้าเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นจนสุดท้ายสหรัฐต้อง ส่งกองทัพไปร่วมรบด้วยเนี่ยแล้วเขาต้องมีการประกาศใช้กฎหมายตัวนี้ Selective Service Act เนี่ยจะเป็นอย่างไร เขาก็เลยทำการจำลองเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เพื่อเป็นการจำลองว่าจะเกิดขึ้นในสงคราม ยูเครนรัสเซียแต่ปรากฏว่ามันหลุดมาสร้างข่าวปลอมในสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่าเขาทำขึ้นมามันเหมือน
ครับ
คลิปถัดไป
Swift, callous, and brutal. It's barbaric. Putin's illegal occupation of Kyiv and the impending Chinese blockade of Taiwan has created a two-front national security crisis that requires more troops than the volunteer military can supply.
ลองสังเกตริม ฝีปากกับคำพูดนี้
I have received guidance from General Milley, chairman of the Joint Chiefs, that the recommended way forward will be to invoke the Selective Service Act, as is my authority as president. The first to be called in a sequence determined by national lottery will be men and women whose 20th birthday falls during calendar year 2023. Remember, you're not sending your sons and daughters to war. You're sending them to freedom. God bless our troops and God bless Ukraine.
God bless our troops. God bless Ukraine.
อันนี้คือคนที่ทำขึ้นมาคือเป็นการสาธิตว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะเป็นอย่างไรคือไม่รู้เจตนาเขาคือ ยังไงครับแต่ปรากฏว่ามันหลุดออกมาจริงๆอันนี้ก็ตรงตามที่หลายคนนะเวลาให้เทคนิคในการจับผิดนะครับ ภาพที่เกิดจากการ ใช้ AI เนี่ยก็คือ ภาพและเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกันอย่างนี้แต่ไอ้ส่วนที่ออกมาเกี่ยวกับ ล่าสุดเนี่ยคือภาพไม่ชัดเลยนะครับอันนี้ก็คือเขาก็ เทคนิคเหมือนกันนะเวลาดูภาพเหล่านี้ให้ดูว่ามันความชัดเนี่ยมันถูกลดลงมาหรือเปล่านะเพื่อจะได้จับผิดได้ยากขึ้นอย่างอันที่ล่าสุดก็คือมันเบลอมากเลยนะครับคืออันนี้เขาเอา ภาพจริงๆนะในการ แถลงข่าวของไบเดนเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ยเอามาตัดต่อ AI เนี่ยมันทำให้หลายอย่างเนี่ยมันดูนะ น่าเชื่อถือมากคือนี่คือเทคนิคที่เราสามารถตรวจสอบได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียง การเคลื่อนไหวของภาพแล้วก็ความคุณภาพของภาพอันนี้คือเทคนิคที่เราใช้ในรุ่นของเรา ต้องย้ำก่อนรุ่นของเราคือต้องบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันพัฒนาขึ้นไอ้เทคนิคเหล่านี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะครับอยู่มันอาจจะแบบโอ้โห ยากแล้วอะว่าจะดูยังไงนะเดี๋ยวนี้ก็มีการเอาดาราที่ตายไปแล้วนะมาเล่นโฆษณานะต่อไปไม่แน่นะอาจจะเอาดาราที่เราชอบอาจจะมีหนังใหม่ให้เราเล่นตลอดกาลเลยก็ได้ก็คือเอาสิ่งที่เขานะ เอาที่เก็บเอาไว้ภาพเนี่ยมาใช้ AI สร้างนะครับมีผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนั่นเอง นี่คือต้นกำเนิดมาจาก AI ส่วนภาพนะทั้ง3ภาพนี้คืออะไรนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นภาพเก่าหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสมัยที่ทาง กองทัพเนี่ยเขาจะไปเดินทางไปทาง รบกับทางประเทศจิบูตีนะครับเป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออกก็คือคนละเรื่องเลยนะตั้งหลายปีแล้วนะ เรียกว่าตั้งแต่ปี 2018 5 ปีที่แล้ว ไม่เกี่ยวเลยนะครับแค่เอามาแปะว่าเป็น breaking news เนี่ยแล้วบอกว่าเขียนว่าอิสราเอลเท่านั้นเองนะกลายเป็นข่าวปลอมแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นการเดินทางเมื่อปีที่แล้วนะครับของกองทัพสหรัฐไปประเทศโรมาเนีย ไปเสริม เรียกว่าแนวรบตะวันออกของกำลังนาโต้นั่นเองก็คือน่าจะเป็นสงครามระหว่าง ยูเครนรัสเซียนั่นเองนี่ไปประจำการที่ ในโรมาเนีย ส่วนภาพนี้นะครับ เป็นการร่วมสวดมนต์จริงๆทั้ง3ภาพนี่ภาพจริงหมดเลยไม่เหมือนไบเดนนะคือดัดแปลงแต่นี่ภาพจริงหมดแต่เอามาจากเหตุการณ์ในอดีต อันนี้ก็เก่าเหมือนกันปี 2017 นะครับเกิดขึ้นที่ค่ายทหารฟอร์ตเบนนิงในรัฐจอร์เจีย ก็คือเป็นการสวดมนต์เท่านั้นเองในค่ายทหารในสหรัฐนะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยถูกมารวมกันหมดว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นใน ทางอิสราเอลฮามาสอันนี้คือถ้าเราดูภาพออนไลน์เนี่ยเขามาเอาภาพเก่ามาเอาข้อความมาแปะเนี่ย แล้วเราไม่เช็คอะไรเลยเนี่ยมันทำได้ง่ายมากนะครับทำให้เราเข้าใจผิดอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะ